ซึ่งทั่วประเทศของเรานะคะมีแค่ 50 รางวัล และหนึ่งในนั้นนะคะก็เป็นลูกค้าของเรานะคะที่ได้รับรางวัลทองคำมูลค่า 100,000 บาทค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์น้องเนยนะคะที่ฟอร์ด PIJITPHET อุบลราชธานีค่ะวันนี้เป็นวันดีค่ะเรามีรถที่จะส่งมอบกันนะคะเป็นรถรุ่น XL+ Sport นะคะสีนี้จะเป็นสีบรอนซ์นะคะซึ่งเป็นกระบะยกสูงที่นิยมกันของฟอร์ดในตอนนี้นะคะและที่สำคัญรถคันนี้ค่ะลูกค้าของเรานะคะได้รับทองคำนะคะจากการร่วมลุ้นรางวัลนะคะเมื่อจองรถภายในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะคะซึ่งทั่วประเทศของเรานะคะมีแค่ 50 รางวัลและหนึ่งในนั้นนะคะก็เป็นลูกค้าของเรานะคะ ที่ได้รับรางวัลทองคำมูลค่า 100,000 บาทค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพาชมนะคะรอบคันของรถคันนี้กันค่ะนะคะเริ่มแรกนะคะก็จะเป็นกระจังหน้าฟอร์ดสีดำนะคะพร้อมช่องระบายอากาศที่ขนาดใหญ่นะคะเป็นสีดำเงานะคะบ่งบอกถึงความดุดันนะคะสวยงามนะคะแล้วก็ตรงกลางก็จะมีโลโก้ฟอร์ดนะคะ ต่อมานะคะเป็นไฟด้านหน้านะคะไฟด้านหน้าค่ะเป็นแบบ LED นะคะ ด้านในมีไฟเลี้ยวด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมรอบๆข้างกันเลยค่ะตามมาค่ะ ค่ะสำหรับล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กสีดำเงานะคะเป็นขอบ 17 นะคะแล้วก็กระจกมองข้างเป็นสีดำด้านค่ะมือจับเป็นสีดำด้านเหมือนกันแล้วก็มีบันไดข้างนะคะรุ่นนี้มีบันไดข้างมาให้ด้วยนะคะต่อมานะคะไฟหลังนะคะก็ขนาดใหญ่เลยรุ่นนี้มีกันชนท้ายให้ด้วยนะคะเป็นกันชนท้ายสีดำเงานะคะตรงนี้ก็จะมีโลโก้ฟอร์ดนะคะว่าเป็นฟอร์ดนะคะแล้วก็ที่สำคัญ Ranger นะคะบ่งบอกว่าเป็น Ranger ตรงนี้บอกชื่อรุ่นค่ะรุ่น XL+ Sport นะคะเห็นตรงนี้รู้เลยว่าเป็นรถสปอร์ตนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะคะว่ามีความรู้สึกยังไงนะคะที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ ค่ะวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะคะกับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะคะกับได้รับรถใหม่แล้วก็ได้รับทองด้วยนะคะค่ะพี่เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกกับเซลล์กับเซลล์ก่อน
ก็เซลล์บริการดีมากครับแล้วก็ประทับใจดีใจมากครับ
<laughs> ค่ะ ให้ข้อมูลครบถ้วนเนาะพี่เนาะ
ครับผมให้ข้อมูลครบถ้วนดีครับ
ค่ะ ค่ะพี่ทำอาชีพอะไรอยู่คะตอนนี้
ก็ค้าขายครับค้าขายไก่ครับ
ค้าขายไก่นะคะจัดไฟแนนซ์ธนชาตินะคะที่ 25% นะคะไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมคะเอกสารไว
ก็ผ่านครับผ่านง่าย
ผ่านง่ายเนาะไม่ได้รอนานเนาะพี่เนาะ
ไม่ครับ
ค่ะ แล้วก็ดีใจไหมคะที่ได้รู้ว่าตัวเองได้รับทองคำมูลค่า 100,000 บาท
ดีใจครับ
ดีใจมาก <laughs> ดีใจมากเลยเนาะพี่ไม่คิดว่าจะได้นะคะ
ก็
<laughs>
ก็มีคนแนะนำให้มาหาน้องนายครับ
หาเลย ค่ะ
บริการดีมากนะครับผม
<laughs> ค่ะก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะติดตามเพจน้องเนยนะคะที่ฟอร์ดโปรแรงนะคะของแถมจัดเต็มนะคะ by น้องเนยนะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจหรือโทรมาได้หรือ add ไลน์มาได้ที่เบอร์ 0877206882 นะคะอย่าลืมนะคะเลือกฟอร์ดเลือก PIJITPHET ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะพี่ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปกันค่ะ